สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสุ่ม random กันนะคะ เป็นหัวข้อไพ่เล่าเรื่องเหมือนเคยนะ จะมาดูกันว่าไพ่สำรับนี้นะคะ เขาอยากจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ The Death จะออกมานะคะ อืม ขอดูพลังงานของคุณสักหน่อยนะ แม่หมอขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ แรนดอมนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าไพ่จะเล่าหัวข้ออะไร แปดไม้นะคะ การพุ่งทะยาน การสื่อสาร การติดต่อ การงานด้วยนะคะ หรือการเดินทางด้วยนะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการทำงานนะคะ การก้าวหน้า อืม หกเหรียญนะคะ บางคนอาจจะมีการช่วยเหลือ เกื้อกูล แบ่งปัน หรือเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือ ชอบให้ หรือว่ามีใครหลายๆคนมาเข้าหาคุณน่ะ เออ มักให้คุณช่วยเหลือ เกื้อกูลเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่อง เอ่อ การแก้ไขปัญหาต่างๆก็ตามเนาะ ไพ่ The Moon นะคะ The Moon คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะคะ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกได้เก่ง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะคิดเยอะด้วยนะคะ มี มีความวิตกกังวลบางอย่างนะ ในตอนนี้นะคะ ในความคิดของคุณ เด็กถือเหรียญ อู้ The Sun The Moon แล้วก็ The Sun นะคะ The Moon The Sun เด็กถือเหรียญ ขอเปิดอีกสักใบหนึ่งเดี๋ยวให้เต็ม พลังงานดีนะคะ คุณอาจจะมีไอเดียโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ โอ้โห ไพ่มา ครบเลยนะ ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ ตอนนี้คือธาตุสมบูรณ์ สมบูรณ์มากๆนะคะ ตัวคุณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะดึงดูดอะไรก็ได้อะ เออ เป็น เป็นพลังงานของการ manifest อะไรก็ได้ สิ่งที่คุณต้องการ อยากได้ การงาน การเงิน ความรักนะคะ แล้วก็เป็นที่สนใจของใครหลายๆคนด้วยนะ ช่วงนี้เนาะ The Sun นะคะ บางคนสวยหล่อดูดี ไม่พอมีแรงดึงดูด อ่า ออร่าน่ะ มีออร่าน่ะ เป็นพลังงานที่คือไพ่ใหญ่มาอยู่ที่คุณหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ต้องแบ่งให้ใครแล้วนะคะ เสน่ห์ อืม บางคนอาจจะดูเด็กด้วยนะคะ อืม รูปร่างดูเด็กเนาะ มีไพ่เด็กเหรียญขึ้นมา อาจจะมีเด็กชอบอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวขอดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะ ถ้าพลังงานคุณเป็นแบบนี้ ไพ่สวยนะคะ แม่หมอจะไม่ล้างเนาะ แม่หมอจะเปิดไปเลยว่า ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณนะคะ ในตอนนี้ ว้าว สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า ครอบครัว การงานการเงินมั่นคงนะคะ ความรัก ถ้าใครที่มีคนรักอยู่ คนรักของคุณ ก็รักคุณมากๆเลยนะคะ เออเขาอาจจะอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณในตอนนี้ หรือจะมีการเดินทางมาหากันในเร็วๆนี้นะคะ บางคนมีเกณฑ์ว่าจะได้ลงเอยลงตัวแต่งงาน ถูกขอแต่งงาน ว้าย <laughs> กดกระดิ่งให้ก่อน <laughs> คุณกำลังจะถูกขอแต่งงานนะคะ ไพ่ The Lover กับสี่ไม้เท้า บอกเลยว่าไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ เด่นในเรื่องของความรักมากๆ ใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะ ถ้าหากว่าคุณ เป็นคนมีคู่แล้ว เออ คุยๆหรือศึกษาดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เขาอยากแต่งงานกับคุณ แล้วมีเกณฑ์ว่าเขากำลังวางแผน นะ เก็บออม เก็บเงิน เพื่อมาสู่ขอคุณก็ได้นะคะ เออ หรือมีการเข้าหาญาติผู้ใหญ่นะ เออ หรือจะพูดคุยกับผู้ใหญ่ทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ย แน่ๆนะ มี มีเกณฑ์จริงๆว่าคุณจะได้แต่งงานสูงมากๆในคลิปนี้เห็นไหม โอ้ ไพ่สิบเหรียญ คำอธิษฐานเป็นจริง แล้วบางคนเนี่ยสิ่งที่คุณคิดหรือว่า เซนได้อยู่ลึกๆเนี่ย มันคือเรื่องจริงนะคะ อ่ะ สิบไม้ตกมาแม่หมอก็จะเอาเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณต่อสู้อดทนเฝ้ารอมานาน เออ รอมานานแล้วกับความสัมพันธ์นี้ หรือถ้าใครเป็นคนโสดเนาะ แม่หมอจะขอแยกคนโสดให้ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบกับ เนื้อคู่ของคุณ เออ จะเจอคนที่เข้ามา แบบจริงจังเลยนะคะ เข้ามาแบบว่าอยาก ที่จะจริงจังกับคุณน่ะ เออ จะได้เจอแล้วนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ของคุณแล้วอะ ยังไงก็ไม่โสดแล้วแน่ๆนะคะ สิบไม้ เพราะว่าคุณขอพรมาแล้วคุณก็เชื่อมาโดยตลอด แล้วก็สู้ กับตัวเองเนาะ ความคิดลบๆอะไรหลายๆอย่างอะ เกี่ยวกับความรักอะ มามากแล้วอะ สิบไม้อะ มันถึงเวลาแล้วอะ ที่มันจะเบ่งบาน ไพ่ Justice ขึ้นมาอีก เนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะได้ เอ่อ ตกลง <laughs> มั่นหมาย ทำอะไรที่เป็นแบบ ชัดเจนจริงจังนะคะ คอมมิตเมนต์นะ อืม ผูกมัดชัดเจนเลยนะ เด็กถือไม้ค่ะ บางทีคนคนนี้อาจจะเป็นเด็กได้นะคะ เด็กกว่าคุณได้ อืม ผ่านแล้ว เอ่อ มีไพ่ห้าไม้เท้าอยู่ใต้สำรับแม่หมอรู้สึกว่าสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะ มีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ เป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็คนธาตุไฟ เมฆสิงห์ธนูนะ สองคน คุณจะได้เลือกนะ คุณต้องตัดสินใจเลือก เออ ว่าคุณจะต้องเลือกใคร ว่าใครคือคู่แท้ คือคนที่ใช่ของคุณ แต่แม่หมอคิดว่า ก็คนที่คุณคบอยู่นั่นแหละ คือคนที่ใช่แหละนะคะ เนี่ย อืม มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเก่าๆของคุณ คนที่เคยมีประเด็น เคยมีปัญหากันนั่นแหละ คนที่เคยฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะแยะมากมายนะคะ The Emperor เนี่ย คนคนนี้เติบโตแล้วนะคะ คนเก่าของคุณ เขาเติบโตแล้ว แล้วเขาก็ เหมือนแบบ ยึดคุณเนี่ยเป็นแรงใจของเขานะ เป็นคนที่ เขายึดมั่นถือมั่นว่า เออ ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะ ไม่ใช่ใครแล้วอะในชาติภพเนี้ย เออ ในชีวิตเนี้ย จบที่คุณแล้วไม่มีใครนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูให้ชัดเจนนะคะ สำหรับคนโสดเนาะที่ ยังไม่มีคนคนนี้เป็นใครสถานการณ์จะเจอกันอย่างไรนะคะ ช่วงเวลาไหน โอ้ยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้แต่งงาน คนคนนี้เป็นใครคะ ขอดูลักษณะหน่อย โอ้ Knight of the Soul นะคะ Knight Man Knight Man คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ผ่าน ค่ำคืนที่มืดมิดเนาะ เออ ผ่านอะไรที่ เป็น dark dark มา ในชีวิตที่ผ่านมาของเขาอ่ะ อาจจะ ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี หรือเป็นคนที่เจอเรื่องไม่ดีมาแล้วอ่ะ ในชีวิตอ่ะ แบบขั้นสุดนะคะ นะ หรือเป็นมุม dark ของเขาอ่ะ เงาอะค่ะ นะ ไปผ่านแล้วนะ เขาผ่านแล้ว เป็นคนที่รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองดีนะคะ Knight Man นะ เขาอาจจะเคยเป็นตัวร้ายมากๆมาก่อนนะคะ คนคนนี้ คุณจะไปเจอกับคนที่เคยเป็นตัวร้ายมาก่อน อ่ะ อย่างเช่น เนาะแม่หมอยกตัวอย่าง อาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อน อาจจะเคยแบบเกเร มาก่อน เออ อาจจะเคยทำอะไรที่ไม่ดีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เออเหมือนเอาชนะด้านมืดของตัวเองมาได้นะ เจ็ดไม้นะคะ อ่า เป็นคนเซ็กซี่ด้วยนะ แม่หมอรู้สึกถึงคนที่เซ็กซี่ร้อนแรงนะคะ เนี่ย รูปร่าง หน้าตาดีนะคะ ผิวขาว บางคนผิวขาวเลยอะ เป็นผู้หญิงก็ไซฟอร์ได้นะคะ เออ ไซฟอร์ ถ้าเป็นผู้ชายก็ จะขาวจะดำก็ได้นะ แม่หมอรู้สึกว่าอย่างนี้ แต่ว่าที่แน่ๆคือคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เจ็ดไม้อะ โอเดทนะคะ บางคนคนคนนี้อาจจะเคยแต่งงาน เลิกลาหย่าร้างมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดก็ได้นะคะ The Death แต่ที่แน่ๆคือแบบ เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้วอะเออ ผ่านจุดที่แบบชีวิตมัน แย่ไม่ดีนะคะ โอ้เก้าดาบนะ นี่เห็นไหม โอ้ Dark Night of the Soul นะคะ ก็เหมือนแบบ ฝันร้ายนะคะ โอ้ คนคนนี้เหมือนมาจาก <laughs> ที่มืดเลยอะ เออ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูตรงกันข้ามกับคุณเนาะ ตอนแรกอะสำหรับคนโสดนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกับคนคนนี้จะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะ ดึงดูดจากแบบอะไรที่มันตรงกันข้ามกันอะ เหมือนเขาจะมีในสิ่งที่คุณไม่มี คุณก็จะมีในสิ่งที่เขาไม่มี แล้วมันก็ดึงดูดกัน ดึงดูดเพราะว่า มันแตกต่าง เออ เหมือนพระจันทร์กับพระอาทิตย์นั่นแหละ เหมือนความมืดกับสว่าง ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ เคย คือคุณเป็นคนที่ดี คิดดี ทำดีมาโดยตลอด ยึดมั่นในความดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไม่เคยไปเจออะไรที่มันร้ายๆเลยในชีวิต หรือเคยเจอบ้างแหละแต่น้อย หรือเป็นคนที่แบบว่าอาจจะศึกษาชอบศึกษา เอ่อ จิตวิทยาหรือเรียนรู้คนอะไรก็ตามอ่านในหนังสืออะ แต่ว่ายังไม่เคยแบบเจอจริงๆจังๆแบบหนักๆอะ แต่บอกเลยว่าคนนี้หนัก เขาอาจจะไปเจอ เอ่อ อะไรที่แบบร้ายๆอะหนักนะคะ เขาจะไปอยู่ในมุมมืดอะ ด้านมืดอะ อะไรที่แบบไม่ดีอะ คนคนนี้รู้หมดนะคะ โอ้ อะไรกันน่ะ ไพ่สองเหรียญ แต่เขาเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความคล่องแคล่วว่องไว นะ มีความผิวไหว เอาตัวรอดเก่ง สับขาหลอกเก่งนะคะ ถ้าหากว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นคนที่แบบ เอ่อ เคยเจออะไรที่ไม่ดีใช่ไหม แต่เขาจะเหมือน เหมือนคนที่แบบทำตัวเหมือน <laughs> บางทีก็เหมือนสวมหน้ากากอยู่นะ คนคนนี้ เออ แรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่า เออ คนคนนี้ไม่น่าจะเป็นคนที่ไม่ดีเลยนะคะ อ่า ไม่น่าจะเป็นคนที่แบบไม่ดีเลย ดูจากรูปร่างภายนอกของเขา น่าจะไม่ใช่แบบนั้น ไม่น่าจะเคยผ่านเรื่องที่แย่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ที่จริงแล้วไม่เลย เขาแบบเขารู้หมดแหละ เล่ห์เหลี่ยมคนเป็นยังไง อะไรที่ไม่ดีเป็นยังไง นะ เห็นไหมไพ่ The Wheel of Fortune น่ะ บางคนคนคนนี้อาจจะเพิ่งผ่านเลยก็ได้นะ เพิ่งผ่านช่วงเวลาที่ดำมืดที่สุดในชีวิตของเขาอะ แล้วเริ่มต้นการ เริ่มชีวิตชีวิตใหม่ของเขาก็คือการได้เจอกับคุณนี่แหละ การได้เจอกับคุณมันคือการที่เขาอะ ได้เปลี่ยนตัวเองใหม่ ได้พบโลกใหม่ แล้วก็ได้เป็นคนใหม่ นะคะ ซึ่งตัวตนเดิมของเขาอะอืม บางคนอาจจะถึงขั้นที่แบบว่าเก็บตัวมากๆ เก็บตัวมากๆ เป็นคนที่ กลัวสังคม ไม่ชอบเข้าสังคมเลย ไม่เอาใครเลยนะ บางคนอาจจะชอบใส่เสื้อคลุมเสื้อ เอ่อ ฮูด เอ่อ ที่คล้ายๆกับ เด็กนอกเหมือนกันเนาะ เออ คล้ายๆเด็กอเมริกานะ เออ วัยรุ่นอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างนั้นเลยอ่ะ คนคนนี้นะ เออ บางคนคนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติจริงๆก็ได้นะ เออ มาจากโซน โซนนั้นนะนะคะ เออ คุณอาจจะได้เจอกับเขา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ มันมีไพ่ The Wheel มาปิดท้ายด้วยอะ ตัวตนของเขาอะ แต่ว่าตัวตนตรงเนี้ย คุณจะไม่ได้เจอเขาแล้วในเวอร์ชันนี้ เพียงแต่ เป็นตัวของเขาที่เคยผ่านมาแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ บางทีคนคนนี้อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานนะ ต้องโยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลง ออกมาจากบ้านเกิดนะคะ ไปเติบโตอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ของคุณกับเขาที่จะได้เจอกันนะคะสำหรับคนโสด เอ้า สี่ไม้เท้านะ สี่ไม้เท้าก็เป็นความหมายหนึ่งก็คือบ้าน คุณอาจจะได้เจอกับเขาผ่าน บ้าน คนในครอบครัว นะ คนที่คุณรู้สึกว่าเป็นครอบครัว เป็นบ้าน เนี่ยเห็นไหมเพื่อนฝูงนะคะ บางคนมีสัตว์ด้วย สัตว์เลี้ยง ห <laughs> รืออะไรเนี่ย เห็นไหมน้องหมา น้องแมวนะคะ อาจจะเป็นจุดเชื่อมต่อให้คุณ คุณอาจจะชอบหมาชอบแมวเหมือนกันก็ได้นะคะ คนในครอบครัวจะนำพาให้คุณได้มาเจอคนคนนี้นะคะ หนึ่งดาบ พอคุณกับเขามาเจอกันปุ๊บนะ ทุกอย่างในชีวิตเขาที่ผ่านมามันจบเลยอะ ชัดเจนเลยแหละ คนคนนี้จะชัดเจนในใจว่า ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้ว ต้องเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ในอาวานเนี่ยเขาจะอยากออกมาจากเงามืดหรือ บางคนถ้าเขาเป็นคนที่เมื่อก่อนก็คือแบบไม่มีชีวิตชีวา คือแบบอาจจะชอบนอนก็ได้นะ เออ ไม่มีไฟ ไม่มี passion ในการใช้ชีวิตอะก่อนหน้านั้นอะเหมือนเป็นช่วงที่เขาพักผ่อน เป็นช่วงที่เขาพักผ่อนแบบ หลังจากที่เขาไปเจออะไรร้ายๆมา เออ แล้วเขาอาจจะแบบเหนื่อย ก็เลยแบบนอน นอน แต่ว่านอนไม่ค่อยหลับ อืม อาจจะเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับฝันร้าย แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง พอเจอกับคุณอะคนคนนี้จะอยากดูแลตัวเองทันทีนะคะ เขาจะลุกขึ้นมาแบบออกกำลังกายนะคะ บางคน เออ เป็นซะอย่างนั้นนะ นี่เด็กถือเหรียญนะคะ ห้าไม้ เอ้ย บางคนคุณได้เจอเขาแล้วนะเนี่ย คนคนนี้นะ เจอจากที่ทำงาน เจอจากสถานการณ์ที่แบบว่ามีใครหลายๆคนนะ เข้ามาในสถานการณ์นั้นน่ะ คุณอาจจะยังไม่รู้หรอก ตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้ คุณอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เหมือนจะเป็นอะไรที่คุณเริ่มต้นใหม่ด้วยเนาะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทำงานที่ตรงนี้นะ แล้วเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> ย้ายมาอยู่ในที่ตรงนี้ แล้วก็ทำให้คุณได้เจอกันก็ได้นะ หรือเป็นในเรื่องของงานก็ได้ที่แบบเขากับคุณเนี่ย เออ ได้อยู่ในกลุ่มงานตรงนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าแรกเริ่มเดิมทีคุณจะไม่ไม่รู้ว่า คนคนนี้มี คือ เออ มันมันจะเป็นความรู้สึกที่คุณไม่รู้นะ The Hermit อาจจะเป็นต่างคนต่างเงียบก็ได้นะคะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างมีกำแพงให้กัน โอ้ ยากอยู่นะ นะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย ยากอยู่นะ กว่าที่จะลงเอยลงตัวกับคนคนนี้ได้อะ เออ กว่าที่จะมีการพูดคุยสื่อสารกันน่ะ เหมือนคุณจะใช้เวลาในการที่แบบว่าทำความรู้จักกันมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่างคนก็ต่างเคยมีบาดแผลก็ได้นะ คุณก็อาจจะเคยมีการแบบ คืออะ ถ้าใครไม่เคยแต่งงานก็คือมีกำแพงอะ มีกำแพงในเรื่องของความรัก อาจจะกลัวนะ กลัวว่าจะเสียใจ กลัวว่าจะเจ็บปวด กลัวว่าจะถูกหลอก อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือมันมีความกลัวในตัวของคุณแล้วทำให้คุณแบบ เวลาที่ใครเข้ามา อืม หรือไปเจอใครใหม่ๆในชีวิตคุณจะคิดเยอะมากๆ คุณจะชั่งน้ำหนัก <laughs> จะดูอย่างละเอียดว่าเออมันเป็นไปได้ไหม เออว่าเออนิสัยของเขาดีไหมยังไงประวัติอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องคิดขนาดนั้นเลยอะ เออ แล้วแบบ และเขาก็เหมือนกัน อันที่จริงแล้วอะ ถ้าหากเขาเป็นผู้ชายเนาะ เขาคนนี้จะเป็นคนที่แบบเข้าสังคมได้นะ เออ Nine of Cups อะ โอเค เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนอัธยาศัยดีอยู่พอสมควร แต่ว่าคุณอาจจะโลกส่วนตัวสูงกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เออ ฝั่งผู้หญิง ฝั่ง feminine อะไรอย่างเงี้ย จะโลกส่วนตัวสูงกว่า อ่า ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เออ เป็น แอล จี บี ที คิว ก็ดูได้นะ เออ แต่เป็นฝั่งที่แบบฝั่งผู้หญิงอะฝั่ง feminine อะจะแบบโลกส่วนตัวสูง สูงมากนะคะ บางคนเป็นคนโสดมาทั้งชีวิตเลยก็ได้นะ อาจจะยังไม่เคยมีแฟนเลย แล้วคุณไปเจอกับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้ทำไมแบบ แปลกๆนะคะ ต่อให้เออคุณจะไม่เคยมีแฟน คุณก็แค่รู้สึกว่า เอ๊ะเขากับคุณมีความรู้สึกที่แบบ เชื่อมโยงกันแปลกๆเนาะ เด็กถือถ้วย คือคุณรู้สึกดี แต่ว่าคุณยังไม่ยอมรับ ยังไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองอะตอนแรกนะ ฝั่ง feminine นะคะ ส่วนฝั่งของเขาเลยเหรอ โอ้ เขาทักทายพูดคุยดีนะคะ คนคนนี้นะ อันนี้คือเป็นสถานการณ์ของคนโสดเนาะ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ของคนที่เป็นคนมีคู่หน่อยนะ ต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ คุณจะได้เจอกับเขาในตอนไหน แม่หมอรู้สึกถึงว่าแปดนะคะ แปดอาจจะแปดเก้านะ แปดวัน เก้าวัน เออ แปดเดือน เก้าเดือน อะไรอย่างนี้ได้นะ โอ้ นี่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะ สถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร โอ้ หนักแน่นมั่นคงนะ ถ้ามีคู่ก็คือ ออกผจญภัยในรูปแบบใหม่นะคะ อืม หกถ้วยนะคะ จะผูกพันกันมาก The High Priestess นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เตรียมตัวออกเดินทางเร็วๆนี้นะคะ บางคนอาจจะหกวัน หกสัปดาห์นะ ที่จะได้เจอกันกับคนคนนี้นะคะ เนี่ย แน่นอนว่าคนที่มีคู่อ่ะ คุณย่อมรู้ดีเนาะ ว่าเออคุณกับคนคนเนี้ย บางคนก็แรกเริ่มมันก็เหมือนที่แม่หมอพูดนั่นแหละ คุณอาจจะเหมือนว่ามาดูประวัติของตัวเองก็ได้นะ เออ ประวัติก่อนที่คุณจะจะได้ลงเอยอะคนคนเนี้ย โอ้ ก่อนหน้านั้นมันก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะเนาะ กว่าที่เราจะมาอยู่ในจุดจุดนี้ที่เข้าใจกันได้ ที่หนักแน่นอะไรเงี้ย คุณ คุณจะเข้าใจเลย แต่สำหรับคนโสดเนี่ย ยากอยู่นะคะ ผ่านระดับสิบอะนะ เออ ระดับสิบอะ บางคนต้องสิบเดือนเนี่ย คุณต้องรู้จักกับคนคนนี้ประมาณสิบเดือนเนี่ย มันถึงจะพิสูจน์ คุณได้เนาะ เออ ทั้งคุณและเขาอะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบ มีกำแพงไง แต่ว่าดึงดูดเข้าหากันแบบแปลกๆ เออ แบบ ไม่สามารถเลิกได้ ต่อให้มีปัญหาอะไรมา <laughs> แม่หมอพูดเพี้ยนเลยนะคะ ขออภัย ต่อให้มีปัญหาอะไรมา ก็ไม่สามารถแบบ move on ได้อะ หรือไปจากคนคนนี้ได้ นะ เออ เป็นคู่ที่มีภารกิจด้วยนะคะ อาจจะเป็นภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณนั่นแหละนะ ที่อาจจะทำให้คุณเติบโตขึ้น นะ รู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณได้คบกับคนคนนี้เนาะ อ่า คนที่เข้ามาในคลิปนี้แรนดอมนี้นะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับคู่แท้ นะ คู่ทางจิตวิญญาณของคุณ นะ คู่ที่เอ่อ มาเป็นทั้ง คู่รักมาเป็นทั้งเออ เรียกว่าอะไรอ่ะเออเอาใหม่เอาใหม่มาเป็นทั้งคู่ชีวิตแล้วก็มาเป็นทั้งเอ่อคู่บทเรียนให้กับคุณคู่เรียนให้กับคุณนะคะ buddy buddy นะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ เป็นได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ คลิปนี้แม่หมอก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะอ่ะ นับไปนะคะแปดเก้านะ <laughs> เลขแปดเลขเก้าเนี่ยที่คุณจะได้เจอกับเขานะแม่หมอก็ต้องไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะไปเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ